ใช้เรื่องนี้โจมตีคนเลือกก้าวไกลเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ค่อยเชื่อนะครับคุณปรินาไกรคุปซึ่งครั้งหนึ่งยุคหนึ่งเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคนเลือกก้าวไกลนะครับเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคนเลือกอนาคตใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ถ้าพูดถึงมือวางอันดับหนึ่งในการโจมตีพรรณิกาวานิช ต้องเป็นปรินานะครับแต่วันนี้เหมือนกับปรินาไกรคุปตาสว่างเรียบร้อยแล้วนะครับกรณีคุณพรรณิกาวานิชปรินาบอกว่าการที่แบบคุณพรรณิกาถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไม่เป็นธรรมไม่มีประเทศไหนในโลกมีคดีจริยธรรมตัดสิทธิ์นักการเมืองตลอดชีวิตได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวางหลายคนบอกว่าตอนนี้ปรินาพูดดีมีหลักการมากกว่าคนบางคนสื่อบางพวกซึ่งเมื่อก่อนเคยถูกมองว่าพูดดีแต่วันนี้พอพวกตัวเองมีอำนาจนะครับก็กลายเป็นสื่อซึ่งบิดขาวเป็นดำบิดดำเป็นขาวแล้วกลายเป็นสื่อไร้หลักการครั้งหนึ่งเคยพูดดีกว่าปรินาแต่วันนี้ปรินากลับกลายเป็นคนที่พูดดีกว่านักการเมืองบางคนแล้วสื่อซึ่งใกล้ชิดพรรคการเมืองบางพรรคประชาชนเริ่มมีมุมมองแบบนี้ปรินาไกรคุปพูดว่าอะไรนะครับปรินาไกรคุปพูดเรื่องของคุณหญิงพรทิพย์นะครับในโพสต์ของปรินานะครับว่ากรณีของคุณหญิงพรทิพย์นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับการที่ร้านอาหารไล่คุณหญิงออกจากร้านเนี่ย เป็นเรื่องซึ่งร้านอาหารมีสิทธิ์ทำได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่าคุณปรินาพูดคล้ายๆกับที่ผมพูดเมื่อวานนี้ผมไม่ได้พูดนะครับว่าเขาทำถูกที่ไล่คุณหญิงพรทิพย์แต่ผมพูดว่าเขามีสิทธิ์ไล่และถ้าผมเป็นคุณหญิงพรทิพย์ผมจะไม่เถียง ผมจะไม่ไปต่อปากต่อคำผมจะไม่เอาสวพวกผมไปกรีดร้องต่อหน้าคนไทยว่าฉันจะกินฉันจะกินฉันจะกินฉันมีสิทธิ์กินผมจะไม่ทะเลาะกับคนไทยด้วยกันเพียงเพราะต้องการกินซูชิ ซูชิมีเยอะแยะในโลกนี้ การที่เราเป็นสสและสวแล้วต้องไปทะเลาะกับคนที่เสียภาษีให้เราเพราะเราอยากจะกินซูชิเนี่ยผมไม่ทำหรอกครับ ผมไม่ทำหรอกถึงผมจะอยากกินซูชิน้ำลายสอแค่ไหนซึ่งจริงผมไม่ใช่เป็นสายกินซูชินะครับเพราะว่ามันแพงนะครับซูชิ แพงๆบางเจ้าเขาบอกว่าชิ้นละ1,000 2,000ก็มีเนี่ยผมไม่ใช่สายกินของพวกนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ถึงผมจะอยากกินซูชิแค่ไหนเนี่ยแล้วถ้าผมต้องไปทะเลาะกับคนไทย แล้วคนไทยคือนายผมถ้าผมเป็นสวและสสเนี่ยคนไทยคือนายผมเสียภาษีให้ผมนะครับ ข้าวที่ผมกินฟรีทุกเที่ยง อาทิตย์ละ2วันเนี่ยประชาชนจ่ายข้าวที่ผมกินฟรีทุกเย็นอาทิตย์ละ2วันประชาชนจ่ายเงินเดือนผม 250,000 ประชาชนจ่ายผมจะไม่ไปเถียงกับประชาชนว่าฉันจะกินซูชิฉันจะกินซูชิผมจะไม่ไปกรี๊ดนั่งกับพื้นแล้วก็ชี้หน้าแล้วก็ถ่ายคลิปประชาชนว่าแกไม่ให้ฉันกินซูชิแกไม่ให้ฉันกินซูชิฉันจะกินซูชิแกอย่าไล่ฉันผมไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ อันนั้นผมพูดว่าถ้าเป็นผมเป็นคนที่โดยผมจะไม่ทำนะครับไม่ได้พูดถึงคุณหญิงว่าคุณหญิงทำผิดหรือถูกผมพูดว่าถ้าผมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมไม่ทำผมไม่ทะเลาะกับคนไทยเพราะผมอยากจะกินซูชิผมอายนะครับส่วนคุณหญิงจะทำอันนั้นก็เรื่องของคุณหญิงแตกต่างคนเขาเราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรนะครับคุณปรินาเขาก็พูดแบบนี้นะครับว่า กรณีคุณหญิงเนี่ยนะครับ คุณหญิงเนี่ยดันทุรังเองอ่ะคุณปรินาพูดแบบนี้ ข่าวสดต้องขอบคุณนะครับคือตอนนี้คนจะเห็นว่าผมเอาภาพของข่าวสดมติชนมาใช้เยอะผมไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมคุยกับมติชนและข่าวสดแล้วนะครับว่าอันนี้คือความร่วมมือนะครับแจ้งผู้บริหารเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับคุยกันไปเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยจะขอเอาภาพข่าวของข่าวสดมติชนมาใช้หน่อยเพราะว่ามติชนมีข่าวดีข่าวสดมีข่าวดีข่าวดีไม่ได้หมายถึงข่าวดีแบบเฮฮาปาร์ตี้นะครับแต่ว่าเป็นข่าวซึ่งเร็วนะครับเป็นข่าวซึ่งแม่นยำดังนั้นก็ขออนุญาตเอาภาพของข่าวสดกับมติชนมาใช้เดี๋ยวใครไม่รู้จะหาว่าโอ้ SiroteTalk คุณไปละเมิดลิขสิทธิ์ข่าวสดมติชนเขาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคุยกับผู้บริหารเขาเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยขอนะขอเป็นความร่วมมือกันนะว่าจะขอเอาภาพของข่าวสดกับมติชนมาใช้ดังนั้นใครดูผมแล้วชอบเนี่ยไปดูข่าวสดออนไลน์มติชนออนไลน์ไปซื้อของเขานะครับได้เลยนะครับก็ คุณปรินาเนี่ยนะครับเขาก็พูดอย่างที่ข่าวสดออนไลน์เขาทำภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคือ คุณหญิงพรทิพย์ดันทุรังต้องรับสภาพดันทุรังอะไรดันทุรังอย่างไรเนี่ยนะครับ ในโพสต์ของคุณปรินาไกรคุปนะครับเขาบอกแบบนี้ว่าคุณหญิงเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจ มันเป็นสิทธิ์ของร้านอาหารนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ไม่ต้อนรับ ไม่ให้บริการ ถ้าครั้งแรกเขาไล่ก็ควรรับไปอันนี้คุณปรินาพูดถึงคุณหญิงแบบนี้นะครับถ้าเขาไล่ก็ควรรับไป แต่คุณหญิงพรทิพย์หมอพรทิพย์ดันทุรังอยู่ต่อดันทุรังใช้รอเรือนะครับคุณปรินาไม่ได้ใช้ลอลิง เดี๋ยวพวกสายกันแนะกันแหนมันจะไปด่าคุณปรินาว่าใช้รอเรือลอลิงสลับกันอันนี้ขออนุญาตบอกนิดนึงนะครับ คุณปรินาบอกว่าคุณหญิงเนี่ยดันทุรังอยู่ต่อจึงต้องรับสภาพคุณปรินาเขาพูดประโยคต่อไปอันนั้นคือเรื่องมุมมองนะครับว่าคุณหญิงต้องรับสภาพแต่ประโยคถัดไปเนี่ยคุณปรินาได้ใจคนไปเยอะเลย ไม่ได้บอกว่าคุณปรินาพูดถูกหรือผิดนะครับแต่บอกว่าได้ใจคนไปเยอะคุณปรินาพูดแบบนี้ว่า เห็นภาพแล้วไม่เห็นใจสวหรือสสเลย นะครับเสียดายเงินภาษีประชาชน บ้านเมืองกำลังมีปัญหาต้องแก้ไขเยอะ ช่วงที่มีประชุมสภาสสสวยังมีอารมณ์ไปเล่นดนตรีที่ไอซ์แลนด์ได้อย่างไรคะ ปารีนาเนี่ยเขาไม่ได้เข้าสภานะครับรอบนี้แต่เขายังมีสำนึก ว่า คุณจะอ้างว่าคุณลาประชุมสภายังไงก็ตามแต่นะครับ แต่การลาประชุมสภาเนี่ยช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะอะ ทำไมคุณไม่อยู่เมืองไทยอะทำงานสภาทำงานดูแลประชาชนไปอะ อย่างคนที่เป็นสสลพบุรีได้บอกประชาชนในเขตไปว่าอาทิตย์นี้วันศุกร์ของงดรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับพี่ไปลพบุรีบอกประชาชนหรือเปล่าผมว่าอันนี้ปรินาถามดีแล้วมีสิทธิ์ถามได้ประเทศมีปัญหาสสโผล่ไปเที่ยวไอซ์แลนด์ มันเหมาะหรือเปล่า อ่ะไปเงินตัวเองเนี่ยไม่เป็นไรสสร่ำรวยอยู่แล้วคุณหญิงไปเงินตัวเองไม่เป็นไรแต่ละคนร่ำคือถ้าผมมีเงิน 250,000 อย่างพวกนี้ผมไปไอซ์แลนด์ไปโมร็อกโกไปแอฟริกาเหนือไปนอนเอาปลาแซลมอนทาละเลงหน้าก็ได้ครับทำได้ทั้งทุกอย่างแหละจะไปนอนเมาดงมันดิฟเอาไวน์มาอาบน้ำทั้งวันก็ได้นะครับจะนั่งเครื่องบินชั้นหนึ่งเอาแชมเปญมาราดหัวสระผมเล่นก็ได้นะครับมีเงินมันทำได้หมดแหละแต่ความเหมาะมันมีไหมล่ะ ประชาชนเขาอดอยากประชาชนลำบากคุณก็ไปเที่ยวอะไรของคุณเนี่ยปรินาก็ถามดี นักการเมืองจะบอกว่าตัวเองมีสิทธิ์ไปเที่ยวเนี่ยเข้าใจ เรื่องสิทธิ์เนี่ยไม่ต้องพูดกันแต่มุมประชาชนเนี่ยปรินาเขาวันนี้เขาเป็นประชาชนเขารู้ประชาชนคิดแบบนี้ไง ว่าให้ประเทศมันมีปัญหานะแล้วนักการเมืองหนีไปนั่นหนีไปนี่อ่ะแล้วเป็นนักการเมืองฝั่งรัฐบาลนะ มันเหมาะไหมล่ะอันนี้ปรินาก็ถามแทนประชาชนเพราะเขาไม่ใช่นักการเมืองเขาถูกตัดสินแล้ววันนี้ปรินาเป็นประชาชนแล้ว พอเขาเป็นประชาชนเขาตาสว่างเขาพูดแบบที่ประชาชนคิดหมดแล้วเขาไม่ต้องพูดตามหัวโขนพรรคแล้ว วันนี้ปรินาเป็นประชาชนเต็มที่เพราะไม่เหมือนนักการเมืองบางประเทศบางประเภทที่พูดอะไรต้องดูก่อนว่านายเอายังไงไม่เหมือนสื่อบางคนที่จะพูดอะไรก็ต้องดูก่อนว่านายใหญ่สั่งว่าอะไรปารีณาเป็นประชาชนอยากพูดอะไรพูดปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนวันนี้ฟังปารีณาดีกว่าฟังนักการเมืองในสภาบางคนดีกว่าฟังสื่อบางคนแล้ว เพราะสื่อบางคนนักการเมืองบางคนพูดอะไรต้องดูนายนายหลิวตาว่ายังไงนายยักคิ้วยังไงนายดิดนิ้วซ้ายนายดิดนิ้วขวาเอาตามนายแต่ปารีณาวันนี้พูดตรง ซื่อสัตย์กับประชาชนมากกว่านักการเมืองบางคนและสื่อบางคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับปารีณาก็บอกว่าเนี่ยประเทศมีปัญหาเนี่ยสสวจะมีอารมณ์ไปเล่นดนตรีที่ไอซ์แลนด์ได้ยังไง ตรงใจประชาชนเป๊ะเลยเห็นแล้วเสียดายเงินนะครับแล้วเขาก็พูดต่อว่าสุดท้ายบุคคลสาธารณะต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองนะครับเปรียบเมื่อกับเจ้าฟ้าชายชาลส์เฉยเมยเมื่อรัฐบาลอังกฤษขึ้นค่าเทอมนักเรียนเจ้าฟ้าชายชาลส์ท่านก็ถูกปาก้อนหินใส่รถทั้งที่ท่านไม่ได้มีอำนาจอะไรในรัฐบาลหรือโจไบเดนถูกชาวบ้านตะโกนใส่ว่าขอโทษนะครับ ไม่กล้าอ่านนะ มันเป็นคำหยาบอะ FUCK ครับ FUCK ครับที่ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกับ มันเป็นผักหรือผลไม้อะไม่รู้อะ ที่เอาไปต้มใส่ข้าวมันไก่ได้อะ ต้มกับซี่โครงไก่ได้อะปารีณาเขาบอกว่าก็เหมือนไบเดนนะ บริหารประเทศชาติพังพินาศชาวบ้านก็ตะโกนว่า ไบเดนอย่างเงี้ยนะครับปารีณาเขาก็ถามแบบนี้เขาถามแทนประชาชนไง อันนี้มุมนี้ดีนะมุมนี้ดีคือบางทีเราไปหลงประเด็นว่าเอ้ยสวถูกรังแกประชาชนไปรังแกสว ประชาชนจะมีปัญญาไปรังแกสวได้ยังไงครับสวคือคนโหวตนายกสวคือคนที่มีพวกเป็นทหารอยู่ในสภาสวคือคนที่มีพวกเป็นสสพรรครัฐบาล เอาแค่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยที่นั่งดูผมอยู่เนี่ยมีใครมีเพื่อนเป็นสสรัฐบาลไหมครับไปเที่ยวเมืองนอกกันเนี่ยมีไหม มีใครทำงานแป๊บเดียวทำงานอาทิตย์ละ2วันไม่ใช่2วันด้วยสวประชุมอาทิตย์ละวันด้วยเนี่ยเราได้เดือนละ 250,000 เนี่ยมีหรือเปล่า มีใครที่ทำงานแล้วกินข้าวกลางวันฟรีจากภาษีประชาชนมีไหม มีใครที่ตอนเย็นกินข้าวฟรีจากภาษีประชาชนมีไหมมันไม่มี เพราะฉะนั้นปรินาถามแทนประชาชน นะครับว่าไอ้คนที่บอกว่าประชาชนไปรังแกสวเนี่ยมองอีกมุมนึงมันใช่เหรอ มันใช่ประชาชนไปรังแกสวจริงๆเหรอ นะครับมันใช่อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า นะครับถามแทนประชาชนเป๊ะแล้ววันนี้ต้องฟังคำถามคุณปรินาเป็นหลักไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไปตกหลุมพรางกับคนบางประเทศที่บอกว่าโอ้โหประชาชนรังแกสวโอ้โหนี่มันคือคนที่ไม่ยอมรับความเห็นต่าง ประชาชนเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่ยอมรับความเห็นต่างนะครับเขารู้ว่าสวเห็นต่างจากเขาแต่เขาต้องแสดงออกต้องการแสดงว่าในฐานะที่พวกคุณเป็นชนชั้นนำเนี่ยคุณหรูหราสุขสบายเนี่ยคุณทำสิ่งที่ประชาชนไม่เห็นด้วยและประชาชนเดือดร้อนเนี่ย ทำไมประชาชนแสดงออกไม่ได้อะ อย่างเมื่อวานนี้ตอนช่วงรายการช่วงท้ายเนี่ยนะครับพี่เปียกที่โทรมาจากอังกฤษพูดให้ผมฟังผมตาสว่างเลยคนไทยอยู่เมืองนอกอยากเห็นประเทศดีขึ้นนะครับแต่ว่าสว โหวตเลือกคุณประยุทธ์เป็นนายกปี62ประเทศเสียหายปี66นะครับโหวตหนุนนายกซึ่งไม่ได้มาจากพรรคอันดับหนึ่งประเทศเสียหายคนไทยเมืองนอกเขาไม่มีรูระบายแล้วก็เห็นสวที่เคยโหวตประยุทธ์เป็นนายกในปี62แล้วปี66โหวตเศรษฐาอีกนะครับปี62เลือกเพื่อไทยอันดับหนึ่งก็โหวตประยุทธ์พอปี66เลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งก็ไปโหวตเศรษฐาคือภาพสวคืออะไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆสวในมุมมองคนไทยในต่างประเทศคือ คนส่วนใหญ่เลือกพรรคไหนอันดับหนึ่งเนี่ยสวไม่โหวตให้อะ ปี62เลือกพรรคอันดับหนึ่งสวก็ไม่โหวตให้ปี66เลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งสวก็ไม่โหวตให้เพราะฉะนั้นคนไทยในเมืองนอกเนี่ยเขาเห็นแล้วก็รู้ว่าประเทศนี้มันผิดปกตินะครับประเทศที่มันควรจะมีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยนะครับมันไม่เคยได้นายกที่มาจากพรรคอันดับหนึ่งเลยปี62เลือกเพื่อไทยอันดับหนึ่งก็ไปโหวตประยุทธ์ปี66เลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งกูก็ไปโหวตเศรษฐาเขาก็ไม่พอใจเขาก็อยากแสดงออก เมื่อวานนี้พี่เปิ้ลที่เป็นแฟนรายการนะครับที่อังกฤษโทรมาผมตาสว่างเลยเข้าใจเลยว่าคนไทยที่ไอซ์แลนด์เนี่ยท่านนี้คงคิดแบบนี้แหละ นะครับคงคิดแบบนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คุณปรินาผู้แทนประชาชนไปหมดเห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตอบกันเองว่าเห็นด้วยหรือเปล่าแต่ผมเอามุมมองนี้มาเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมประหลาดนะครับของสวและรัฐมนตรีหลายต่อหลายคนที่พยายามจะทำตัวเองเหมือนกับตัวเองเป็นคน อะไรดีอะ เป็นคนรักความเห็นต่าง เป็นคนศีลธรรมสูงนะครับเป็นคนซึ่งรับไม่ได้กับการที่ประชาชนเนี่ยจะประท้วงชนชั้นนำ นะครับอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับอยู่ดีๆพรรคนี้เนี่ยไปด่าประชาชน ที่เขาประท้วง คุณหญิงเพราะอะไร ใช่ไหมครับคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยวันนี้เขากลับมาเมืองไทยเนี่ยนะครับคุณหญิงพรทิพย์เขาก็พูดดีเขาบอกว่าเขาไม่โกรธนะครับไม่โกรธอะไรเลยกับคนที่ ไปแสดงออกในลักษณะที่ผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับคุณหญิงพรทิพย์มาเมืองไทยปุ๊บเนี่ย ก็พูดนะครับเลยว่าไม่มีความโกรธอะไรเลยนะครับสำหรับคนไทยที่แสดงออกในลักษณะนี้แล้วก็ จริงๆคุณหญิงก็ไม่ได้ใช้คำว่าไม่มีความโกรธนะครับคุณหญิงก็ใช้คำแบบนี้มากกว่าว่า ก็ เอาเป็นว่าคุณหญิงเนี่ยนะครับเขามองว่าเขา ขอให้มันเป็นเรื่องของกรรม นะครับขอให้มันเป็นเรื่องของกรรมนะครับของแต่ละคนที่กระทำไปเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคนบอกนะครับว่าคุณหญิงเนี่ยควรจะฟ้องเอาผิดคนไทยที่ไปแสดงออกว่าไม่พอใจการกระทำของคุณหญิงนะครับแล้วพอคุณหญิงแกมาถึงเมืองไทยแกก็โพสต์เฟซบุ๊กอะไรเลยว่าก็ไม่ถืออันนี้เป็นบททดสอบธรรมะในใจนะครับแล้วเรื่องของกฎหมายก็คงไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่าอยากจะมองให้เป็นบททดสอบธรรมะในใจตัวเองมากกว่าคุณหญิงพรทิพย์ก็มีการกลับมาเมืองไทยแล้วก็เล่านาทีที่ชี้หน้าด่าเอาไว้นะครับมีการโพสต์ Facebook นะครับ Instagram ต่างๆนานาเอาไว้นะครับว่า ไม่โกรธอะไรเลยนะครับไม่ติดขัดไม่รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นอยากจะเอาผิดใครแม้กระทั่งในเรื่องกฎหมายก็จะไม่มีการตอบโต้ไม่มีการเข้าไป เช็คบิลใครด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสปิริตของคุณหญิงที่ดีนะครับคือจะชอบหรือไม่ชอบแกก็ตามแต่เนี่ยแต่พอมีคนยุให้เล่นงานคนด้วยเรื่องกฎหมายเนี่ยคุณหญิงพรทิพย์ไม่ทำนะครับคุณหญิงพรทิพย์ไม่ทำอันนี้ถือว่าเป็นสปิริตหนึ่งที่ถือว่าดีนะครับแต่คุณหญิงก็บอกนะครับว่าเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันไปแล้วกันนะครับก็ไม่เอาใครจะไม่มีการดำเนินคดีจะไม่มีการลงโทษใครเพราะถือว่าเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่จะได้ฝึกตัวเองในแง่ธรรมะเอาไว้นะครับแล้วก็เรื่องของไอเหตุการณ์นะครับที่ไปนอนบนทุ่งลาวามอสเนี่ยนะครับคุณหญิงเขาก็บอกว่าก็ยอมรับจริงๆนะว่าตัวเองผิดนะครับอันนี้คุณหญิงแกยอมรับว่าตัวเองผิดจริงๆนะครับแล้วก็ลบภาพทิ้งไปแต่ประเด็นหนึ่งที่อาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนี่ยนะครับคุณหญิงแกก็บอกแบบนี้ว่าแม้ขนาดลบไปแล้วเนี่ยก็ยังมีคนที่คิดร้ายนะครับยังมีคนที่มีแต่ความเกลียดชังอุตส่าห์แคปไปสร้างความเกลียดชังต่อคือคุณหญิงเนี่ยพูดมาสวยเลยนะครับว่าจะไม่มีการดำเนินคดีทางกฎหมายกับใครเพราะว่ามันก็ฝึกใจตัวเองแต่ตอนจบเนี่ยบอกฝึกใจตัวเองปุ๊บเนี่ย ตัวเองโพสต์ภาพที่ตัวเองทำผิดเองยอมรับเองแต่ไปด่าคนอื่นเขาต่อนะครับว่าแล้วพวกเธอมาแคปฉันทำไมเธอทำไมเกลียดฉันฉันทำไมเธอมาแคปฉันมาตายตอนจบมาตายตอนจบนิดเดียวนะครับคือถ้ามาสายธรรมะแบบนี้เนี่ยนะครับจบสวยๆก็คือไม่ต้องพาดพิงอะไรก็จบแค่บอกว่า ไปนอนที่ทุ่งลาวามอสเนี่ยพอไม่รู้ว่าเขาห้าม แค่นี้จบแล้วสวยแล้วไม่ต้องมามีการด่ากระแนะกระแหนต่อว่าฉันอุตส่าห์ลบแล้วนะแต่พวกเธอไอ้พวกมีสายอคติเกลียดชังเนี่ยก็ยังอุตส่าห์แคปฉันไปด่า คือเปิดมาด้วยเรื่องธรรมะแต่ตอนจบเนี่ยมันไม่ค่อยดูธรรมะมันดูมีอารมณ์อยู่นะครับมันดูมีอารมณ์อยู่นะครับดังนั้นก็แต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือเรื่องของคุณหญิงพรทิพย์ ก็คงจบไป แบบนี้นะครับแต่สิ่งที่มันไม่จบก็คือขบวนการของฝ่ายการเมืองนะครับที่ใช้เรื่องนี้เนี่ยนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์นะครับคนเห็นต่างกับพวกตัวเองเนี่ยต้องยอมรับว่ามีอย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่เราได้พูดไปเรื่องของคนของรวมไทยสร้างชาติคนของรัฐบาลนะครับที่เอาเรื่องนี้เนี่ยมาโจมตีคนเลือกก้าวไกลบอกว่าคนเลือกก้าวไกลคือด้อมส้มอันธพาลเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้พูดว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายแล้วผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเรื่องนี้สัญญาณมันยิ่งอันตรายมากขึ้นนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีหลายคนก็เริ่มออกมาพูดไม่ใช่หลายคนนะครับเริ่มมีรัฐมนตรีที่ออกมาพูดเรื่องแบบนี้นะครับจะตั้งใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบแต่ผมคิดว่าท่าทีในการพูดของรัฐมนตรีเนี่ยแต่ละคนในเรื่องนี้หรือพรรครัฐบาลในเรื่องนี้ไม่เหมาะแล้วผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่พรรครัฐบาลควรจะต้องพูดด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับก็ รัฐมนตรีพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับก็มีการออกมาพูดนะครับว่า เรื่องของคุณหญิงพรทิพย์นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องบุลลี่นะครับคุณวราวุฒิก็บอกว่าขอปกป้องคุณหญิงพรทิพย์นะครับแล้วก็บอกว่าหัวใจของประชาธิปไตยนี่คือการเคารพความเห็นต่างคือการเคารพคนอื่นถ้าบุลลี่คนอื่นก็ไม่ต่างจากเผด็จการ พูดอย่างเงี้ยพระเอกเลยครับถ้าไม่คิดอะไรเนี่ยพระเอกแต่ถ้าฟังแบบคุณปรินาแล้วไต่ตองกรณีคนไทย ไล่คุณหญิงพรทิพย์เป็นการบูลลี่หรือเปล่า เขาบูลลี่คุณหญิงพรทิพย์หรือเปล่าหรือเขาแสดงออกเพราะความเป็นประชาชนของเขาเขาเห็นชนชั้นนำเห็นสว ซึ่งทำงานได้เงินเดือนของตัวเองและคณะเดือนละ 250,000 บาทติดต่อกัน9 ปีแล้วทุกครั้งที่ประชาชนทำอะไรสวเหมือนกับพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลชุดนี้ถ้าประชาชนต้องการวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์ รัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์ซึ่งคุณวราวุฒิอยู่ด้วยบอกกูจะให้ซีโนแวคซีโนฟาร์ม ประชาชนต้องการแก้รัฐธรรมนูญกลุ่มนี้บอกกูไม่ให้แก้ ประชาชนต้องการมีการเลือกตั้งกลุ่มนี้บอกไม่ต้องเลือกตั้งเร็วประชาชนต้องการให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลกลุ่มนี้บอกกูจะให้เพื่อไทยเป็น คือมันกลายเป็นการสวนทางกับประชาชนตลอด9 ปีระหว่างสวกับพรรคการเมืองฝ่ายหนุนพลเอกประยุทธ์ที่มันไม่ใช่สวนทางกันแค่เรื่องการเมืองไงครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเอาใครเป็นนายกแม้กระทั่งเรื่องวัคซีนก็ยังสวนทางกับประชาชนนะ จำได้ไหมปี63โควิด62โควิดระบาด63โควิดระบาดคนไทยขอไฟเซอร์ขอโมเดอร์นารัฐบาลบอกไม่ให้มึงเอาซีโนฟาร์มไปมึงเอาซีโนแวคไปดีอยู่แล้ว แล้วก็คนไทยก็ออกมาประท้วงกันโดนคดีกันไปเยอะแยะเพราะว่าไอ้เรื่องวัคซีนแค่นี้ แล้วตอนนี้ หรือตอนโควิดระบาดช่วงท้ายรัฐบาลก็เลิกพูดเรื่องซีโนแวคซีโนฟาร์มก็หันไปซื้อไฟเซอร์โมเดอร์นาหมด แต่ตอนประชาชนอยากได้เนี่ยขอโทษนะครับประยุทธ์ไม่ให้บอกว่าซีโนแวคซีโนฟาร์มมันดีไปหมดแล้วทะเลาะกับประชาชนอย่างเงี้ยทุกเรื่องไงสวชุดนี้ชนชั้นนำชุดนี้ทะเลาะกับประชาชนทุกเรื่องประชาชนอยากได้ค่าแรงกูไม่ให้ขอร่างรัฐธรรมนูญใหม่กูไม่ให้ ขอให้เพื่อไทยนายกปี62กูไม่ให้ขอให้ก้าวไกลเป็นนายกปี6กูไม่ให้ ขอไฟเซอร์โมเดอร์นากูไม่ให้ขออะไรไม่ให้หมดเพราะในมุมประชาชนเนี่ยชนชั้นนำกับประชาชนมันต่างกันเพราะถ้ามองมุมนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องบุลลี่ นะแต่คุณวราวุธเขาพูดเหมือนเป็นเรื่องบุลลี่ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เขาใช้สิทธิ์ของเขาเราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยเพราะความเป็นรัฐมนตรีไม่ได้แปลว่ารัฐมนตรีถูกทุกเรื่อง รับคุณวราวุธบอกว่า หัวใจสำคัญของประชาธิปไตยคือการเคารพความเห็นต่าง นะครับจริงๆผมว่าหัวใจสำคัญคือการเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนด้วยนะครับ แล้วถ้าประชาชนเลือกใครเป็นนายกเนี่ยคนเป็นนักการเมืองควรจะเคารพด้วย นะครับแล้วถ้าเกิดคุณวราวุธบอกว่าหัวใจสำคัญของการคือการเคารพความเห็นต่างเนี่ยรัฐบาลเคารพความเห็นต่างกับคนเคารพคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลไหมครับเคารพไหมครับ จาก62ถึง66เนี่ยนะครับรัฐบาล62 66เนี่ย ชาติไทยพัฒนาอยู่ด้วยเนี่ยเคารพคนเห็นต่างไหมครับ เคยทำอะไรเวลาคนเห็นต่างกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถูกจับไหมครับไม่ว่าจะเป็นเห็นต่างเรื่องวัคซีนหรือเห็นต่างเรื่องการเมือง ชาติไทยพัฒนาเคยพูดอะไรไหมครับ ผมไม่ตอบนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าประชาธิปไตยคือการเคารพความเห็นต่างเนี่ยคนเป็นรัฐบาลปี62ถึง66ต้องเคลียร์ตัวเองอีกเยอะเลยครับว่าคุณเคารพคนเห็นต่างจริงๆเหรอ หรือวันนี้คุณแค่บอกว่าคุณเคารพความเห็นต่างเพราะว่าคุณเห็นเรื่องคุณหญิงพรทิพย์แล้วคุณอยากใช้จังหวะนี้ด่าคนเลือกก้าวไกลโดยพยายามบอกว่าคนที่ทำเรื่องนั้นเนี่ยเป็นกองเชียร์ก้าวไกลเพราะฉะนั้นคนเลือกก้าวไกลทั้งหมดเนี่ยเป็นแก๊งอันธพาลและพรรคก้าวไกลคือพรรคของแก๊งอันธพาล มันคือการสร้างวาทกรรมแบบนี้ขึ้นมาโดยฝั่งรัฐบาลซ้ำๆเหมือนรวมไทยสร้างชาติบอกว่าด้อมส้มอันธพาลหรือเปล่า นี่ครับคือการสร้างวาทกรรมของฝั่งรัฐบาลเขา มีเหตุการณ์ซึ่งคุณหญิงพรทิพย์ถูกไล่โดยคนไทย ซึ่งเขาไล่เพราะคุณหญิงเป็นชนชั้นนำ ที่ทำทุกเรื่องซึ่งขัดใจประชาชน แต่พอมาถึงฝั่งคนของรัฐบาลเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันรังแกคนเห็นต่าง ไม่ใช่ครับ ในมุมนึงนี่คือการประท้วงชนชั้นนำครับ มันคือการประท้วงโดยคนมีอำนาจคนไม่มีอำนาจประท้วงผู้มีอำนาจครับ เพราะฉะนั้นมันมองมุมนี้ได้แต่ฝั่งรัฐบาลเขาจะบอกว่านี่มันคือการรังแก มันคือการรังแกนะครับมันคือการไม่เป็นประชาธิปไตยในเวอร์ชันของรัฐบาลเนี่ยเขาจะไม่ฟังทุกเรื่องที่ประชาชนต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนหรือเรื่องอะไรแต่พอมามีเรื่องนี้เขาจะถือว่าต้องปกป้องคนเห็นต่าง เพราะเขาต้องการใช้เรื่องนี้โจมตีก้าวไกลและพยายามจะบอกว่าก้าวไกลผิด ประโยคเดียวที่เขายังไม่กล้าพูดคือก้าวไกลอยู่เบื้องหลังเพราะเขารู้มันเลอะเทอะเกินไปที่จะพูดว่าก้าวไกลอยู่เบื้องหลังที่ไอซ์แลนด์มันจะบ้องตื้นเกินไปเขาก็เลยยังไม่กล้าพูดแต่เขาพยายามจะสร้างวาทกรรมเลียบค่ายมาแบบนี้ล้อมมาทีละนิดทีละนิด เนี่ย คนพวกนี้มันชอบก้าวไกลด้อมส้มมันคืออันธพาลถ้าคุณเป็นประชาธิปไตยจริงคุณไม่บูลลี่คนเห็นต่าง นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าก็คงจะต้องดูต่อไปว่าฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะเล่นอะไรกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลชนะพวกนี้หมดสุพรรณบุรีบุรีรัมย์นะครับสุราษฎร์ธานีจังหวัดพวกนี้เป็นจังหวัดของตระกูลการเมืองเก่าแก่ซึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมาคะแนนบัญชีรายชื่อก้าวไกลอันดับหนึ่งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ก้าวไกลเนี่ยกลายเป็นศัตรูของพรรคที่เป็นพรรคจังหวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคบุรีรัมย์พรรคสุพรรณพรรคสุราษฎร์พรรคชุมพรพรรคการเมืองเหล่านี้เห็นก้าวไกลเป็นศัตรูเพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่บ้านของเขาเองเนี่ยมีคนเลือกพรรคอื่นมากกว่าเขาแล้ว สุพรรณวันนี้เลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งทุกเขตไม่ใช่ชาติไทยพัฒนา บุรีรัมย์เลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งทุกเขตไม่ใช่ภูมิใจไทย สุราษฎร์ธานีเลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งทุกเขตไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติมันไม่เคยเกิดปรากฏการณ์นี้ที่สุพรรณบุรีเลือกคนอื่นทั้งจังหวัด มันถึงต้องมีการโจมตีกันแล้วก็พยายามจะลากเรื่องนี้ไปแซะคนเลือกก้าวไกล ผมท้าเลยนะครับถ้าพรรครัฐบาลอยากเล่นแบบนี้นะครับคุณกล้าประกาศไหมล่ะว่าคุณพูดเลยว่าคนเลือกก้าวไกลเป็นอันธพาลพูดไปเลยว่าคนเลือกก้าวไกลที่สุพรรณเป็นอันธพาลพูดไปเลยว่าคนเลือกก้าวไกลที่สุราษฎร์เป็นอันธพาลพูดไปเลยว่าคนเลือกก้าวไกลที่กทมเป็นอันธพาลนักการเมืองกล้าพูดอย่างนี้ไหมครับถ้าจะเล่นแบบนี้คุณพูดตรงๆไปเลยดีกว่า ใครเลือกก้าวไกลสุพรรณอันธพาลใครเลือกก้าวไกลบุรีรัมย์อันธพาลใครเลือกก้าวไกลสุราษฎร์อันธพาลถ้าเล่นแบบนี้คุณพูดตรงๆไปเลยอย่าแอ๊บ นะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณวราวุธเป็นแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่าเรากำลังเห็นสัญญาณของการเล่นการสร้างวาทกรรมแบบชกใต้เข็มขัดแบบนี้ซึ่งไม่ดีและไม่ควรทำนะครับ อย่างสิ้นเชิงนะครับ ทำไมผมถึงพูดว่าเราเห็นการขยับแบบนี้ในฝั่งรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมไทยสร้างชาติพูดชาติไทยพัฒนาพูดนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาก็อาจมีสิทธิ์จะคิดได้นะครับว่าก็มันเป็นการบูลลี่กันนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนผมก็มีสิทธิ์จะคิดต่างได้เหมือนกันว่าเอ๊ะการที่รัฐบาลปั่นเรื่องบูลลี่เยอะเนี่ยมันคือการกลบเรื่องอื่นหรือเปล่า มันมีวาระแฝงเร้นหรือเปล่าร้อยวันพันปีรัฐบาลนี้ไม่เคยพูดเรื่องใครบูลลี่ใครพลเอกประยุทธ์เขวี้ยงกล้วยใส่นักข่าวผมไม่เห็นรัฐมนตรีคนไหนบอกเลยว่าพี่ตู่พี่อย่าเขวี้ยงกล้วยใส่นักข่าวบนบูลลี่คน นะครับ62ถึง66พลเอกประยุทธ์ด่าคนเสื้อแดงผมไม่เห็นรัฐมนตรีบอกเลยว่าท่านนายกครับท่านอย่าไปด่าคนเสื้อแดงท่านไปบูลลี่เขาทำไม พลเอกประยุทธ์กันแนะกันแหนคุณเจี๊ยบอมรรัตน์บอกอีต้งอีเตี้ยอะไรเนี่ยผมไม่เห็นรัฐมนตรีคนไหนเดือดร้อนว่าบูลลี่เลยครับ ท่านปล่อยให้รัฐบาลของท่านเนี่ยบูลลี่คนอื่นมา4ปีแล้ว62ถึง6พอมาวันนี้ตุ่มบูลลี่ของท่านเนี่ยมันกลายเป็นตุ่มอ่อนไหวแล้วแป๊บเดียวเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย จะไม่ให้ผมถามถึงพิรุธเนี่ย ผมไม่ถามไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเวลารัฐบาลที่พวกท่านอยู่มา4ปีเนี่ยนะครับก่อนจะมาอยู่กับเพื่อไทยท่านก็อยู่กับพลเอกประยุทธ์มาเนี่ยเราเห็นการบูลลี่ประชาชนเพียบเลย กันแน่กันหนาคุณเจี๊ยบเป็นอีต้งอีเตี้ยในสภายังทำกันมาแล้วอะ ยังทำกันมาแล้วอ่ะแล้วไม่เห็นมีใครมีต่อมบูลลี่อะไรเลยพอวันนี้ต่อมบูลลี่เนี่ยมันอ่อนไหวเหลือเกินบอกว่านี่คือการบูลลี่เนี่ย มันก็น่าสงสัยนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องของการ แคป นะครับ อ่ะนะครับ คุณวิราชาติบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์มันไม่ใช่บูลลี่มันคือบอยคอต ผมว่าประเด็นนี้คมนะครับประชาชนมีสิทธิ์บอยคอตชนชั้นนำแต่ชนชั้นนำถ้าเกิดบอกว่าประชาชนบอยคอตคือการบูลลี่เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณวราวุธหรือใครนะครับผมพูดโดยหลักการนะครับว่าประชาชนมีสิทธิ์บอยคอตชนชั้นนำผู้มีอำนาจขอบคุณคุณวีรชาติที่พูดออกมานะครับว่า นี่คือการบอยคอต นะครับดังนั้นผมคิดว่าต้องตั้งหลักตรงนี้ดีว่าสิ่งที่ คนไทยทำคือการประท้วงคือการบอยคอตไม่ใช่บูลลี่ส่วนรัฐบาลจะบอกว่านี่คือการบูลลี่ก็ตามอัธยาศัยของรัฐบาลไม่เป็นไรนะครับรัฐบาลก็มีสิทธิ์คิดแต่เราเป็นประชาชนเราก็มีสิทธิ์จะคิดไม่เหมือนรัฐบาลได้ นะครับมันคนละหัวกันเพราะคนละหัวกันก็ไม่จำเป็นจะต้องคิดเหมือนกันนะครับขอบคุณมากนะครับคุณวีรชาติว่าสิ่งที่คนไทยทำคือการบอยคอตแต่รัฐบาล